สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ผมยังอยู่ที่สนามปางบุญล่ออยู่นะ เมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ทำคลิปแนะนำให้กับสมาชิกที่สอบถามมาเกี่ยวกับการ ฝึกยังไงให้ตีลูกเสิร์ฟให้ตรงนะฮะ ไม่ออกซ้ายออกขวานะฮะ ก็แล้วก็มีแนะนำในเรื่องของการจับไม้ท่ายืนพื้นฐานเบื้องต้นให้ทุกคนได้รู้ไปแล้วว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง ก็ถ้าใครอยากรู้ว่า มีเทคนิคดีๆยังไงบ้างก็ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับ คลิปนี้ผมอยากจะมี แบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆมาเสริมให้อีกหนึ่ง เทคนิคในการซ้อมนะฮะ ก็เป็นแบบฝึกหัดที่ผมมักจะใช้ซ้อม ใน ก่อนเล่นนะฮะถ้ามีจังหวะโอกาสผมก็จะซ้อมโดยการที่อุปกรณ์การซ้อมก็มีแค่นี้เองครับ นี่ฮะ เรามีลูกฟุตบอล2ลูกกับมีไม้ฟุตบอลแล้วก็มีพื้นสนามที่เป็นสนามหญ้าหรือสนามที่สามารถตีฟุตบอลได้เราก็สามารถเล่นได้แล้วนั่นก็คือเป็นการฝึกนะฮะเป็นการฝึก ยิงยังไงให้ลูกมันตรงนะฮะ เซตท่ายืนจากคลิปก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นชินกับการเซตท่ายืนว่าต้องยืนให้ถูกต้องยังไงจับไม้ยังไงแล้วก็เวลาเหวี่ยงเหวี่ยงยังไง ก็ใช้แบบฝึกหัดนี้ไปช่วยในเรื่องของทำให้ร่างกายมันจำครับก็คือการฝึกใช้2ลูกนะฮะผมจะใช้ลูกฟุตบอล2ลูกนี้ ในการซ้อม ตีลูกฟุตบอลให้กระทบกันนะฮะลูกใดก็ได้ไปกระทบอีกลูกหนึ่งตีไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ฝึกเซตท่ายืนไปในตัวเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่า ในการซ้อมเราจะต้องนึกถึงการเซตท่ายืนที่ถูกต้องแขนต้องตึง ไม่จำเป็นต้องตีไกลครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับ แบบนี้ครับ เราฝึกไปเรื่อยๆครับก็คือการฝึก เซต นะครับให้ร่างกายมันจำนะ การฝึกแบบนี้จะทำให้ร่างกายมันจำว่าเวลาเราตีวูดบอลเนี่ยร่างกายเราจะเซตท่าแบบไหนให้ถูกต้องแล้วน้ำหนักในการเหวี่ยงไม้เนี่ยเหวี่ยงน้ำหนักประมาณไหน แล้วก็ทิศทางมันก็จะตรงนะฮะไม่จำเป็นต้องออกแรงเยอะถ้ามีลูกวูดบอลเยอะหลายหลายลูกก็สามารถนำมาเล่นได้ครับ ก็ อย่างเช่นตรงนี้ครับถ้าเรามีสัก 4-5 ลูกนะฮะ ก็เลือกยิงเอาครับว่าเราจะเล่นลูกไหนก็ได้นะฮะ เนี่ยก็เป็นการฝึกครับ ตีลูกให้มันตรงแล้วก็เล็งลูกที่เราต้องการยิงนะฮะ ประโยชน์ของมันก็คือในอนาคตนะฮะถ้าเราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ในการยิงลูกไกลเราจะแม่นยำขึ้นนะโดยการเพิ่มน้ำหนักในการยิงแล้วก็แทนที่เราจะยิงไปที่ลูกวูดบอลเราอาจจะมียอดหญ้าหรืออะไรเป็นจุด mark ในการยิงนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า เราจะยิงลูกนี้นะครับมันอยู่ไกลไป นะฮะ มันอยู่ไกลไป เราต้องการจุด mark เราก็ฝึกยิงตรงนี้ลูกสีเขียวตรงนี้ก่อนนะฮะ ถ้าเรายิงไม่โดนลูกสีเขียว โอกาสที่จะโดนลูกสีชมพูมันก็ไม่โดนนะฮะแต่ถ้าเมื่อกี้ นะครับ เราฝึกยิงลูกสีเขียวก่อนนะฮะ ถ้าเรายิงโดนลูกสีเขียวโอกาสที่เราจะยิงลูกสีชมพูก็จะยิงได้ง่ายขึ้นต่อไปครับ เราไม่ได้ เรายิงลูกสีเขียวนะฮะ เราเล็งลูกสีเขียวก็จริงแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาสีเขียวออก จุด mark ผม mark ที่ปลายหญ้ากากบาทตรงนี้นะครับ เวลาผมยิงลูกสีชมพูนะฮะ มันก็จะทำให้เรา ยิงได้แม่นยำขึ้นนะฮะการฝึกแบบนี้ครับสามารถประยุกต์ใช้ในการเล่นจริงได้เลยนะฮะเพียงแต่ว่าลูกใกล้ลูกไกลก็อยู่ที่ วงสวิงครับถ้าเราต้องการตีให้ไกลก็ ยกไม้ให้สูงหน่อย แล้วก็ส่งไม้เป็นลูกตุ้ม ถ้าเราตีใกล้ ก็ไม่ต้องสูงมาก ปล่อยเป็นลูกตุ้ม นะฮะ เนี่ยถ้าต้องการความไกลมากเท่าไหร่ วงสวิงมากเท่านั้น นะฮะ ถ้าไม่ไกลยกไม้ ฝึกเบาๆครับ นี่ก็คือเป็นแบบฝึกหัดที่สามารถนำไปฝึกได้ก็ถ้าได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะฮะแล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรอีกถ้า G-Folk มีเทคนิค ที่จะอธิบายได้ก็จะพยายามอธิบายให้สมาชิกได้ฟังกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ